ไอ้เด็กป๊อ bilik kita dah อ้าววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปชมห้อง6/1กัน ไปเก้ เว้ยกี้ สวัสดีครับกับผมนายอิมรอนพัฒนากุลเป็นตัวแทนนักเรียนชั้นม.6/1 และเป็นพิธีกรในวันนี้ซึ่งจะเป็นคนที่จะนำพาทุกๆคนเนี่ย ไปดูกันว่าห้อง 6/1 นั้นมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยมาเข้าคอนเซปต์ของห้องของเราก่อนนะครับผมห้องของเรามีคอนเซปต์ว่า ห้องเราชนะ ประเทศไทยเราเนี่ยเจอวิกฤตโควิดจึงมีโครงการไทยชนะหมอชนะและเราชนะ ซึ่งก็เช่นเดียวกับห้องของเรานะครับผม ถึงแม้จะเจอวิกฤตโควิด ห้องของเราเนี่ยก็ยังหาช่องทางในการเรียนอย่างเรียนออนไลน์ซึ่งเป็นที่มาของคอนเซปต์ของเรานะครับผมก็คือเราชนะ คือไม่ว่าจะยังไงนั้นห้องของเรา6/1ก็จะผ่านวิกฤตต่างๆนี้ให้ได้ครับผม เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานและความฝันที่งดงามจะคืนกลับมาครับผม โอเคนะครับผมเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมห้องของเราเนี่ยนะครับผมได้จัดตกแต่งห้องนะครับผมเน้นสาระความรู้โดยส่วนใหญ่นะครับผมเมื่อคุณก้าวเท้าเข้ามาในห้องของเราเนี่ยคุณก็จะเห็นมุมต่างๆเป็นมุมสาระความรู้แบบแน่นๆเลยนะครับผมเช่นมุมวิทยาศาสตร์มุมคณิตศาสตร์มุมสังคมศึกษาและป้ายรณรงค์โควิด -19 ครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกันว่าห้องม.6/1 ของเราเนี่ยมีอะไรกันบ้างเริ่มจากด้านหน้าของห้อง จะเป็นการตกแต่งเกี่ยวกับ วิธีการดูแลตัวเองอย่างไร มีมุม4มุม 1 คือมุมทำอย่างไรให้หน้าใส 2 อันตรายจากความดันโลหิตสูง 3 มีมุมที่ รณรงค์เกี่ยวกับโควิด -19 และ 4 มีมุมที่แสดงว่าให้เห็นว่าอาหารเช้านั้นสำคัญอย่างไร เมื่อท่านผู้ชมได้เดินเข้าห้องของม.6/1 นั้นด้านหน้าของห้องก็จะตกแต่งไปด้วยดูอาก่อนเรียนและดูอาหลังเลิกเรียนและจะมีป้ายตารางเรียนของม.6/1 เพื่อจะแสดงให้เห็นว่า คาบต่อไปนั้นเรียนวิชาอะไรเพื่อห้อง 6/1 นั้นจะได้เตรียมตัวในการเรียนคาบต่อไป และยังมีปรัชญาโรงเรียนเอกลักษณ์ของโรงเรียนและอัตลักษณ์ของโรงเรียน และด้านบนของห้องก็จะมีรูปของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10และมีป้ายบิสมิลลาห์ และยังมีชื่อของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และทางด้านซ้ายของห้อง6/1นะครับผมก็จะมี ตารางเวรเพื่อแสดงให้เห็นว่าใครมีหน้าที่รับผิดชอบห้องในวันนี้และมีชื่อของอาจารย์ที่ปรึกษาและชื่อของหัวหน้าห้องอีกทั้งยังมี กฎของห้องทั้ง5ข้อและยังมีผลงานนักเรียนติดไว้อย่างชัดเจน และก็ยังมีมุมสาระเกี่ยวกับสาระ สังคมศึกษาและยังมี มุมที่รณรงค์เกี่ยวกับโควิด -19 และด้านบนของห้องนะครับผมก็จะมีการตกแต่งเกี่ยวกับ ซีฟัตวอญิบและซีฟัตมุสตาเฮทั้ง 20 ข้อครับ ส่วนทางด้านขวาของห้องของเรานะครับผมก็จะมีชื่อของสมาชิกห้องทั้ง 28 คนและตรงประตูหน้าต่างจะมีความหมายศัพท์ภาษาอังกฤษ ระบุไว้นะครับผมและยังมีมุมสาระอย่าง สาระของคณิตศาสตร์และมุมสาระวิทยาศาสตร์เพื่อให้น้องๆที่เรียนศาสนาในช่วงเช้าได้รับสาระจากห้องของเรานะครับผมด้านบนเราจะมีศัพท์ภาษาอังกฤษและศัพท์ภาษาอาหรับนะครับผม มาที่มุมด้านหลังห้องกันบ้างนะครับผมก็จะมีชื่อของพระนามอัลลอฮ์ทั้ง 99 พระนามและจะมีมุมความรู้สึกและ ความทรงจำของห้อง6/1ด้านหลังห้องนะครับผมเราจะตกแต่ง เป็นแนว วิทยาศาสตร์และจะเป็นแนวอวกาศเพื่อแสดงให้เห็นว่าห้องของเรานั้นเป็นห้องวิทย์คณิตครับผมส่วนด้านบนของห้องเราจะตกแต่งประดับไปด้วยดาวนะครับผมเพื่อความสวยงามของห้องครับผม อ๋อยังมีอีกอย่างที่ผมยังไม่ได้บอก นี่ครับผม พอละเดี๋ยวไปกันทั้งห้องหรอกโอเคครับผมก็ของห้อง6/1นั้นขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบาย